Barrett XM109 Anti-Material Payload Rifle หรือชื่อที่เรียกกันทั่วไปว่า Payload Rifle และ Objective Sniper Weapon มันเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงต่อต้านวัสดุความแม่นยำสูงจากทางสหรัฐอเมริกาที่มีลำกล้อง รองรับกระสุนลูกระเบิดขนาด 25 คูณ 59 มิลลิเมตรทำให้ตัวปืนสามารถทำลายยุทโธปกรณ์ทางการทหารขนาดใหญ่ได้หลากหลายรูปแบบ และยานพาหนะเบาต่างๆได้เป็นอย่างดี แถมยังทำลายได้จากระยะที่ไกลที่สุดถึง 2 กิโลเมตร หรือ 1.2 ไมล์ Barrett XM109 OSW มันเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงต่อต้านวัสดุจากทางสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาโดย Barrett Firearm Manufacturing จากทางสหรัฐอเมริกาเอง โดยการกำเนิดเจ้า XM109 นั้นกำเนิดขึ้นมาจากการต่อยอดโปรเจกต์เจ้า Barrett M82 Series ขนาดลำกล้อง .50 caliber มันจึงทำให้เจ้า XM109 มันมีความแม่นยำความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพในการทำลายล้างที่สูงมากๆ ตามต้นฉบับของมัน แถมแรงกว่าต้นฉบับซะด้วยซ้ำ ก่อนจะเข้าสู่ประวัติของเจ้า XM109 เราคงต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะมีมันกันสักนิด ในปีคริสตศักราช 1982 ทาง Barrett Firearms ได้ออกมาเปิดตัวปืนไรเฟิลซุ่มยิงต่อต้านวัสดุ Barrett M82 ขึ้น มันเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่มีลำกล้อง รองรับกระสุนขนาด .50 BMG ในช่วงเวลานั้นมันสร้างความฮือฮาในวงการอาวุธได้เป็นอย่างมาก จนเรียกได้ว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จัก มันเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่มีพลังทำลายล้างและมีความแม่นยำที่สูงมากๆ มันจึงทำให้เจ้า Barrett M82 มันถูกพบเห็นการใช้งานในหลากหลายกองทัพทั่วทุกมุมโลก จนในเวลาต่อมาเจ้า Barrett M82 หลังจากที่มันได้เข้าร่วมสมรภูมิก็พบว่าเจ้า Barrett M82 มันเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงอีกหนึ่งกระบอกที่มีระบบการทำงานที่ทนทานมาก จนมันกลายมาเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดในสนามรบ ไม่ว่าจะสภาพอากาศแบบไหน หรือจะพื้นที่อะไร จะโคลนหรือทรายมันก็ไม่หวั่น เวลาก็ได้ล่วงเลยไปจนมาในช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 ในช่วงเวลานั้นทางสหรัฐอเมริกาได้เข้าร่วมสงครามที่มีชื่อสงครามว่าสงครามอ่าว Gulf War หรือรหัสปฏิบัติการทางการทหารว่า Operation Desert Shield ซึ่งปฏิบัติการนี้เองมันก็ได้นำเข้าไปสู่การสั่งสมอาวุธและยังมีปฏิบัติการ Operation Desert Storm เกิดขึ้นมาอีกด้วย ในช่วงเวลานั้นทางสหรัฐอเมริกาพร้อมกับอีก 34 ประเทศนำกำลังเข้าทำสงครามกับทางอิรัก เมื่อสงครามมันเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าความต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์มันก็ต้องมากขึ้นตามมา ในเวลานั้นทางสหรัฐอเมริกาจึงต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ มากขึ้น และหนึ่งในนั้นก็คือปืนไรเฟิลที่สามารถทำลายยุทโธปกรณ์ทางการทหารจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ด้วยเหตุนี้โปรเจกต์ปืนไรเฟิลต่อต้านวัสดุขนาด 20-25 มิลลิเมตรของทางสหรัฐอเมริกาจึงถือกำเนิดขึ้นมา ในปีคริสตศักราช 1992 หน่วยบัญชาการยุทธการพิเศษสหรัฐอเมริกา U.S. Special Operation Command ก็ได้มีหนังสือรหัส 72 ออกมา ตัวหนังสือได้ระบุคำร้องขอว่า ให้มีการพัฒนาปืนไรเฟิลต่อต้านวัสดุหนักออกมาใช้งานในกองทัพ จนมาในวันที่ 16 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1994 หนังสือของหน่วยบัญชาการยุทธการพิเศษก็ได้รับการอนุมัติในที่สุด โดยในหนังสือนี้ได้มีการระบุข้อกำหนดต่างๆ ในการพัฒนาปืนไรเฟิลออกมาด้วย โดยปืนไรเฟิลที่พวกเขาต้องการในครั้งนี้ มันจะต้องเป็นปืนไรเฟิลที่สามารถทำลายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ ยานเกราะเบา รวมถึงเรือเล็กได้จากระยะไกลอย่างมีประสิทธิภาพ จัดประเภทปืนในโปรเจกต์นี้ว่า Objective Sniper Weapon หรือ OSW ในการนี้ทาง Barrett Firearms จึงได้เข้าร่วมโปรเจกต์การพัฒนานี้ด้วย ในการพัฒนาครั้งนี้ พวกเขาได้นำเจ้า Barrett M82A1 ปืนไรเฟิลต่อต้านวัสดุจากทาง Barrett Firearms ที่จัดว่าโด่งดังเป็นพลุแตกมานำมาพัฒนาต่อยอด ในโปรเจกต์นี้ทางผู้พัฒนาได้ตัดสินใจลดความยาวลำกล้องให้สั้นลง เพิ่มความหนาของลำกล้องให้หนาขึ้นทำให้ตัวลำกล้องมันมีความทนทานสูงเป็นพิเศษ สามารถรองรับกระสุนระเบิดแรงสูงขนาด 25 คูณ 59 มิลลิเมตรได้ทุกประเภท ซึ่งกระสุนระเบิดแรงสูงนี้มันเป็นกระสุนระเบิดที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อใช้งานในเครื่องยิงระเบิดอัตโนมัติ OCSW หรือ Objective Kill Serve Weapon นั่นเอง กระสุนนี้มันก็เคยถูกใช้งานในเครื่องยิงระเบิดต่อเนื่องจากทาง General Dynamics XM 307 เครื่องยิงระเบิดที่ถูกลืมด้วย ในการพัฒนาปืนใหม่ในโปรเจกต์นี้ ทางผู้พัฒนาก็ได้นำหลักสรีรศาสตร์ของเจ้า Barrett M82 มาใช้งานด้วยเกือบทั้งสิ้น พวกเขาได้ออกแบบส่วนต่างๆของตัวปืนให้มันมีความคล้ายคลึงกับเจ้า Barrett M82 มากๆ จนเรียกได้ว่ามันก็คือเจ้า Barrett M82 ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ยิงกระสุนระเบิดนั่นเอง เวลาก็ได้ล่วงเลยมาสักพัก โปรเจกต์ในโครงการนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จนมันกลายมาเป็นเจ้า Payload Rifle ในที่สุด ในปีคริสตศักราช 2002 หลังจากเวลาได้ล่วงเลยมากว่า 8 ปี โครงการนี้ก็ดูเหมือนจะเริ่มซาซาลงในที่สุด ทาง Joint Service Small Arms ก็ได้ทำการทดสอบตัวปืนในโปรเจกต์นี้ในที่สุด โดยในการทดสอบครั้งนี้จะเป็นการเปรียบเทียบตัวปืนต้นแบบในโปรเจกต์ OSW กับเจ้า Barrett M82A1 ทดสอบจำนวนกระสุนในการยิงทำลายเป้าหมายที่เป็นยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ อย่างเรดาร์อัตราจร Big Bird และยานเกราะต่อสู้ BMP-3 ในการทดสอบการยิงทำลายจากระยะ 600 เมตร ผลก็ปรากฏว่าตัวปืนต้นแบบในโครงการกับเจ้า Barrett M82A1 มันมีจำนวนกระสุนในการยิงทำลายเรดาร์อัตราจรที่เท่ากัน ต่อมาระยะการยิงทำลายที่ 800 เมตร พบว่าตัวปืนต้นแบบในโครงการนี้มันใช้กระสุนในการทำลายเรดาร์อัตราจรน้อยกว่าเจ้า M82A1 ถึงครึ่งหนึ่ง ในการยิงทำลายยานเกราะต่อสู้ BMP-3 ที่ระยะ 600 เมตรนั้น ผลปรากฏว่าเจ้า M82A1 มันต้องใช้กระสุนในการยิงทำลายมากกว่าปืนต้นแบบถึง 2.5 เท่า ต่อมาในการยิงทำลายยานเกราะ BMP จากระยะ 800 เมตร ก็พบว่าตัวปืนต้นแบบมันใช้กระสุนในการยิงทำลายน้อยกว่าเจ้า M82A1 ถึงครึ่งหนึ่งเช่นกัน หลังจากการทดสอบครั้งนี้ก็พบว่าตัวปืนต้นแบบ OSW มันมีประสิทธิภาพในการทำลายวัสดุต่างๆได้ดีกว่ามากๆ แต่เมื่อมันแรงมากๆ ข้อเสียที่เจอก็คือ ตัวปืนมันจะมีแรง recoil ที่มากมหาศาลตามมาเช่นกัน ในช่วงต้นปีคริสตศักราช 2004 ตัวปืนต้นแบบ OSW มันก็ได้รับการปรับปรุงในเรื่องแรง recoil ให้น้อยกว่าเดิม และเพิ่มประสิทธิภาพไปอีกขั้น ในเดือนสิงหาคมปีนั้นเอง ปืนต้นแบบ OSW ในโปรเจกต์นี้มันก็ได้เข้าสู่ช่วงการผลิตออกมาจำนวน 10 กระบอกในที่สุด ในช่วงปีคริสตศักราช 2006 ทางสหรัฐอเมริกาก็ได้มีโครงการใหม่เกิดขึ้นมาอีกโครงการก็คือโครงการ Anti Material Rifle Congressional Program โดยส่วนหนึ่งในโครงการนี้ตัวปืนต้นแบบ OSW มันก็ได้ถูกจัดเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนามว่า XM109 พร้อมกับปืนไรเฟิลต่อต้านวัสดุที่พัฒนามาจากเจ้า M82 อีกรุ่นก็คือ XM500 ในปัจจุบันสถานะประจำการของเจ้า XM109 ในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ชัดเจนนัก ไม่มีข่าวการปลดประจำการหรือการใช้งานใดๆออกมาให้พบเห็นมากนัก โครงปืนส่วนล่างของเจ้า XM109 มันจะเป็นโครงปืนเดียวกับเจ้า Barrett M82 ในขณะที่โครงปืนส่วนบนของมัน ถึงแม้ว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับเจ้า Barrett M82 แต่ในโปรเจกต์ต่อยอดนี้ โครงปืนส่วนบนของเจ้า XM109 มันจะถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เนื่องจากตัวปืนจะต้องรองรับขนาดลำกล้องที่ใหญ่เป็นพิเศษ แถมหากวัดหน้าตัดของกระสุนที่รองรับก็เข้าใจได้เลยว่าเจ้า XM109 มันมีขนาดลำกล้องที่ใหญ่กว่าเจ้า M82 เกือบ 2 เท่าเลยทีเดียว แถมอีกเหตุผลหนึ่งในการออกแบบโครงปืนส่วนบนใหม่ทั้งหมดนั้น ก็เพื่อรองรับแรงระเบิดจากกระสุนที่หนักหน่วงมากๆ ตัวโครงปืนส่วนบนมันจึงต้องออกแบบและใช้วัสดุในการผลิตที่แข็งแรงมากๆ เป็นพิเศษนั่นเอง และด้วยโครงปืนส่วนล่างของเจ้า XM109 มันเป็นโครงปืนตัวเดียวกับเจ้า Barrett M82 มันจึงทำให้ผู้ใช้งานสามารถ rebuild ให้มันกลายมาเป็นเจ้า M82 ได้อีกด้วย ตัวโครงปืนส่วนบนมันจะมีราง Picatinny แบบเต็มแถมมาให้อีกด้วยทำให้มันสามารถติดตั้งกล้องเล็งได้หลากหลายมาก ช่องคัดปลอกจะอยู่ทางด้านขวาของตัวปืน ออกแบบขึ้นมาให้มันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเพื่อรองรับกับกระสุนขนาดใหญ่โดยเฉพาะ ตัวขาซ้ายของเจ้า XM109 มันจะเป็นขาซ้ายแบบเดียวกับเจ้า M82 ออกแบบขึ้นมาเพื่อช่วยให้ผู้ยิงสามารถหมอบยิงได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ตัวขาซ้ายสามารถพับเก็บได้เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนที่และเคลื่อนย้าย เมื่อทำการยิงเจ้า XM109 แรง recoil ที่ออกมานั้นจัดว่ามหาศาลมาก มันจึงทำให้เจ้า XM109 มันจะต้องมีปลอกลดแรงสะท้อนแถมมาให้อีกด้วย โดยตัวปลอกลดแรงสะท้อนของเจ้า XM109 มันจะถูกออกแบบมาให้มีรูใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อช่วยลดแรงสะท้อนจากการยิง แถมช่วยได้มากซะด้วย โหมดการยิงของเจ้า XM109 มันจะมีโหมดการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติหรือยิงทีละนัดเท่านั้น ตัวแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้ 5 นัด ตัวพานท้ายของมันจะถูกพัฒนาขึ้นมาจากเหล็กโครงทำให้สามารถลดน้ำหนักลงไปได้นิดหน่อย น้ำหนักโดยรวมของเจ้า XM109 มันจะมีน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 33 ปอนด์หรือ 14.9 กิโลกรัม ความยาวลำกล้องของมันจะอยู่ที่ 17.6 นิ้ว หรือ 447 มิลลิเมตร ความยาวโดยรวมอยู่ที่ 46 นิ้ว หรือ 1,168 มิลลิเมตร แถมในช่วงที่เจ้า XM109 มันบูมมากๆนั้น เหล่าทหารหรือผู้ใช้งานก็จะรู้จักมันในชื่อ Objective Sniper Weapon หรือ OSW หากแปลเป็นไทยก็คือปืนไรเฟิลซุ่มยิงต่อต้านวัสดุนั่นเอง และก็เช่นเดียวกับเจ้า Barrett M82 เจ้า XM109 มันถูกออกแบบขึ้นมา เพื่อใช้งานในการยิงเจาะเกราะยานพาหนะเบาของข้าศึกเป็นหลัก หรือใช้จัดการข้าศึกที่อยู่หลังที่กำบัง ความแรงของมันสามารถทะลุกำบังของข้าศึกได้อย่างง่ายดายเจ้า XM109 มันก็ได้รับการกล่าวขานโดยว่า มันเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงต่อต้านวัสดุอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถช่วยเพิ่มระยะการยิงได้มากกว่าเจ้า Barrett M82 แถมด้วยขนาดที่สั้นกว่าบวกกับน้ำหนักที่มากกว่าเจ้า M82 อยู่นิดหน่อย มันจึงสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายมากกว่า แต่เมื่อมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย เจ้า XM109 ถึงแม้ว่ามันจะมีระยะการยิงที่ไกลกว่าเจ้า Barrett M82 แต่หากมองเรื่องน้ำหนักโดยรวมรายบุคคลแล้ว ผู้ใช้งานสามารถพกกระสุนไปได้น้อยกว่ามาก ในขณะที่ประสิทธิภาพในการทำลายล้างก็ใกล้เคียงกัน ด้วยเหตุนี้เจ้า XM109 มันจึงค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลาจนในปัจจุบัน หลายๆ คนก็ยังไม่ทราบการมีอยู่ของมันสักเท่าไหร่ ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ